สิ่งนี้สำคัญมากเลยค่ะ เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นแน่นอนค่ะ โค้ชเอามาจากในคอร์สนิดนึงนะคะ สิ่งนี้เลยไม่ว่าคุณจะเคยมีความสัมพันธ์แบบไหนก็ตาม หรือปัจจุบันเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณ มันยังไม่โอเคสำหรับคุณ มันยังมันยังรู้สึกว่ามันยังมีอะไรที่ติดติดอยู่ในใจคุณอยู่ คุณ list เขียนความสัมพันธ์ ที่มันติดค้างในหัวใจคุณ แม้กระทั่งคนรักของคุณที่อยู่ห่างไกลจากคุณ ที่คุณรู้สึกไม่ดีกับความสัมพันธ์ณปัจจุบัน ที่คุณรู้สึกไม่ดีกับเขา ที่เขาเคยเคยไปมีมือที่สามหรืออะไรก็ตาม คุณ list และคุณเขียนมันออกมา กับความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเค เขียนหน้ากระดาษ เขียนออกมาค่ะ จากความรู้สึก เล่าออกมา อธิบายมันออกมา ให้หมดทั้งหมดที่มันทุกข์ใจ ทั้งหมดที่มันรู้สึก ติดอยู่ในหัวใจของคุณ เขียนออกมาให้หมด พอเขียนเสร็จคุณกากบาท กากบาท ขยำ ขยำ ทิ้งในขยะหรือเอาไปเผา และคุณออกแบบความรักใหม่ ปัจจุบันนี้กับคนคนนี้ต้องการยังไง เขียนมันมา list ในสิ่งที่ต้องการ list ในสิ่งที่ปรารถนา โดยไม่ต้องไปสั่งเขา แต่เขียนลงไปในกระดาษและจินตนาการและรู้สึกเห็นภาพ ความสัมพันธ์คุณเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะโค้ชน้ำฝนสอนเทรนจิตเรื่องความรัก